คุณเคยอึดอัดไหมกับความเงียบ ความเงียบที่หนักอึ้งในลิฟต์ ในห้องประชุม หรือระหว่างมื้ออาหารกับคนสำคัญ แล้วจู่ๆความเงียบนั้นก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงที่คุณไม่ได้ตั้งใจ มันคือเสียงกระซิบจากภายในร่างกาย เสียงที่ทำให้แก้มร้อนเผา เสียงที่เราทุกคนพยายามกลั้น แต่สุดท้ายก็ต้องยอมจำนน เราเรียกมันว่าการผายลม ในสังคมเรามองว่ามันเป็นเรื่องน่าอาย เป็นเรื่องตลกหยาบคายที่เราเก็บไว้พูดกันในวงเพื่อนสนิท แต่เคยถามตัวเองไหมว่าทำไมร่างกายที่แสนซับซ้อนและมหัศจรรย์ของเราถึงต้องสร้างปรากฏการณ์ที่น่าอับอายเช่นนี้ขึ้นมาด้วย ความจริงแล้วการผายลมไม่ใช่ความผิดพลาดของระบบ แต่มันคือบทสนทนาที่ร่างกายพยายามจะคุยกับเรา เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในที่ที่เรามองไม่เห็น ในความมืดมิดของทางเดินอาหารของเรา ทุกครั้งที่เรากลืนน้ำลาย เคี้ยวอาหาร หรือแม้แต่ตอนที่พูดคุยอย่างออกรส เรากำลังกลืนอากาศเข้าไปโดยไม่รู้ตัว อากาศเหล่านั้นซึ่งส่วนใหญ่คือไนโตรเจนและออกซิเจน เดินทางลงไปในกระเพาะและลำไส้ เหมือนนักเดินทางที่หลงทาง มันหาทางออก และบางครั้งทางออกที่ง่ายที่สุดก็คือทางที่มันเข้ามา แต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวเท่านั้น ตัวละครเอกที่แท้จริงในเรื่องนี้ คือสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วหลายล้านล้านตัวที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเรา พวกมันคือแบคทีเรีย พวกมันไม่ใช่ผู้บุกรุก แต่เป็นเพื่อนร่วมบ้านที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิด เมื่ออาหารที่เรากิน โดยเฉพาะอาหารที่ร่างกายเราย่อยได้ไม่หมด เช่น เส้นใยในผัก ถั่ว หรือธัญพืช เดินทางมาถึงลำไส้ใหญ่ มันจะกลายเป็นงานเลี้ยงฉลองของแบคทีเรียเหล่านี้ พวกมันจะรุมย่อยสลายอาหารเหล่านั้น และในกระบวนการหมักหมมที่เกิดขึ้น ก็ได้ปลดปล่อยก๊าซออกมา มันคือก๊าซไฮโดรเจน มีเทน และคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซเหล่านี้คือผลพลอยได้จากชีวิต คือหลักฐานว่าระบบนิเวศในร่างกายของเรากำลังทำงาน ก๊าซทั้งหมดที่ว่ามา ทั้งจากอากาศที่กลืนเข้าไป และจากงานเลี้ยงของแบคทีเรีย มันจะมารวมตัวกันในลำไส้ สร้างแรงดันขึ้นทีละน้อย ทีละน้อย จนถึงจุดที่ร่างกายต้องระบายมันออกมา มันคือกลไกการปลดปล่อยแรงดันตามธรรมชาติที่จำเป็นและหลีกเลี่ยงไม่ได้ ใช่ แต่แล้วกลิ่นล่ะ กลิ่นที่ทำให้เราต้องแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้คืออะไร ในบรรดาก๊าซทั้งหมดที่ร่างกายสร้างขึ้น กว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีกลิ่นเลยแม้แต่น้อย แต่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือตัวการสำคัญ มันคือก๊าซที่มีส่วนประกอบของซัลเฟอร์ หรือกำมะถัน ซึ่งเป็นสารประกอบที่แบคทีเรียสร้างขึ้น เมื่อมันย่อยโปรตีนและไขมันจากเนื้อสัตว์ ไข่ หรืออาหารบางชนิด ปริมาณเพียงน้อยนิดของมันก็รุนแรงพอที่จะประกาศศักดาให้ทุกคนรับรู้ กลิ่นนั้นไม่ใช่คำสาป แต่คือข้อมูล มันคือรายงานผลประกอบการประจำวันของสิ่งที่คุณกินเข้าไป วันไหนที่คุณกินโปรตีนเยอะ กลิ่นก็อาจจะเข้มข้นเป็นพิเศษ วันไหนที่คุณกินผักที่มีเส้นใยสูง คุณอาจจะผายลมบ่อยขึ้น แต่กลิ่นอาจไม่รุนแรงเท่า เห็นไหมครับ ร่างกายไม่ได้กำลังกลั่นแกล้งเรา มันกำลังส่งสัญญาณ มันกำลังบอกเราว่า อาหารเมื่อวานนี้มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ระบบย่อยอาหารของฉันกำลังทำงานหนักเลย หรือบางครั้งมันก็อาจเป็นสัญญาณเตือนถึงความผิดปกติบางอย่างที่เราควรใส่ใจ เราอยู่ในโลกที่สอนให้เราสมบูรณ์แบบ ภาพลักษณ์ต้องดูดี คำพูดต้องไพเราะ กิริยาต้องงดงาม เราถูกฝึกให้ซ่อนเร้นทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติ ทุกอย่างที่เรามองว่าไม่สวยงาม เอาไว้เบื้องหลัง เราอายที่จะเรอ เราอายที่จะหาว และเราอับอายอย่างที่สุดที่จะผายลม เราพยายามจะควบคุมร่างกาย ทั้งที่ความจริงแล้ว เราควรเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของมัน การผายลมโดยเฉลี่ยวันละ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง คือเรื่องธรรมดา คือสัญญาณของลำไส้ที่สุขภาพดี คือเสียงของชีวิตที่ดำเนินอยู่ภายใน ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกถึงแรงดันนั้นก่อตัวขึ้นภายใน หรือเมื่อคุณได้ยินเสียงนั้นแผ่วเบามาจากใครสักคนรอบข้าง แทนที่จะรู้สึกอับอายหรือตัดสิน ลองเปลี่ยนมุมมองสักนิดได้ไหม ลองฟัง ในความเงียบที่ตามมา นั่นอาจไม่ใช่แค่เสียงน่าอาย แต่มันคือเสียงสะท้อนของความเป็นมนุษย์ ที่เปราะบาง เป็นธรรมชาติ และเหมือนกันกับเราทุกคน มันคือภาษาที่เก่าแก่ที่สุด คือบทสนทนาที่ร่างกายมีต่อตัวเราเสมอมา คำถามคือ เราพร้อมที่จะหยุดอาย แล้วเริ่มฟังแล้วหรือยัง